ดึงดะดึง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 ดะดึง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 ดะดึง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 
ได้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 
สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับซ่องแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับ มื้อนี้ เขาสิพามาใส่หนู ใส่ไม้เก้ามือนั่นครับไม้ที่ เขาได้สามตัวมือนั่นนะครับ ไปล่องเบิงไปติดตามมันกัน มื้อนี้มาใส่ตะเว้นแน่ครับเพราะว่าตอนแรกมีภารกิจครับนี่ครับวงลวดเฮา โอเค ติดตามย้าไปน้ำกันครับพี่น้องครับ ไผสิว่าหยัง ครับพี่น้องครับ นี่ครับไม้ก็เป็น ไฮหน้าคือมือนั่นแหละครับไฮหน้าเก่า ที่เขามาใส่มือนั่นนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันครับมือนี้ ว่าที่เป็นเอาใด นี่ครับ ผมมาเบิ่งแล้วผมว่ามันเหลียอยู่นะ หนูบักหลายไหม มันเหลียมันบ่ทันได้เบิดครับ พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เห็นบ่ เนาะ เห็นบ่ทางมันยาว เห็นบ่ พี่น้องเห็นไหม นั่นแหละครับ ไปไปไป ตามน้ำกันครับ ที่พามาเบิ่งหมองมันชัดเจนครับ เฮ้ยล่ะ นี่มันนี่นะพี่น้อง นี่นี่ นี่ครับ พี่น้องเบิ่งดูนี่ นี่เห็นไหม เห็นป่ะนี่ เป็นหูยังปองเลยนี่ครับ ย้อนแสงบ่ เห็นครับ ปองสวอนี่พี่น้องเห็นไหม นี่ครับ เขาก็ใส่ไปบริเวณนี้แหละครับ เอาเอา แต่พี่น้องเห็นครับ นี่นี่ เห็นปะ ทางมัน ใช่ไหม นี่พี่น้องมัน หูสวอพี่ครับ อืมส่วนครับ เอา บัดนี้ก็ติดตามไปน้ำกันครับผมสีใส่แล้วครับบัดนี้ สีท้ายให้เบิ้งจะบัดใส่แล้วครับเอาติดตามย้อนไปครับผม ครับพี่น้อง นี่ครับเอาใส่พี่น้องเห็นอยู่ ย้อนแสง นี่ครับหลังหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพื้นทางมันครับ เข้ามาใส่แดดในอย่างน้อยครับพี่น้อง ไปผมพาไปเบิ้งอีก นี่ครับ หลังที่ใส่แล้วครับ ต้องใส่ย้อนแสงในอย่างน้อยเพราะว่าเขาสีไปได้ไปเฮ็ดธุระครับตอนแรงครับ ครับพี่น้อง พี่น้องเบิ้งนี่ครับ เห็นดูป่ะพี่น้อง ดวดเนาะ นี่ครับปองสวอนี่ครับ นั่นแหละครับ เอาเอา ติดตามเย้าไปน้ำกันครับพี่น้องเขาสิมาเบิ่งอีกเทียนึงบัดยามเลยแล้วครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้มีการพักผ่อนที่ดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับสองแป๊บสี่อีสานต่างถิ่นครับมื้อนี้ สิพาไปยามบ่วงลวดครับที่เฮาใส่ไว้ อยู่ไม้กลางทุ่งนาครับ พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศรอบๆครับ ตอนเช้าๆครับเวลาประมาณหกโมง ครึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง ครับ บัดนี้เฮาสิไปยามไปไปนำกันครับพี่น้อง ว่าสิหมานบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ ซอยรุ่นตามไปนำกันเนาะว่าสิเป็นแนวใดเนาะครับ ไป ติดตามไปนำกันครับ ไผสิว่าหยัง เอาพี่น้องครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหมายแล้วเด้อครับ นี่ครับ หมายทุ่งนา ไปครับไปติดตามนำกันครับพี่น้อง สิหมานบ่หมาน ตามรุ่นนำกันครับ ซอยเคียนี่เด้อครับ เทิงอันเก่าอันใหม่พี่น้องไปเบิ่งดู จักอันใดเป็นอันใดเด้อบาดนี่ถุงพลาสติกก็เลย โอ้ย หึ แม่นบ่นี่พี่น้อง บ่แม่น ไป หมดแล้วครับปักหลากดู อึบอึบ จากอันใดเป็นอันใด ที่แน่ๆค่ะนี่ละแม่นอยู่นี่ซุมนี่ เอา นี่แม่นครับ เบิ่งดูเป็นแนวใด บ่มีหยังครับพี่น้อง อยู่ซื่ออยู่นี่ครับ บ่มีหยังเลยเดี๋ยวเขายังมาเก็บครับ ไป หลังนี่กะ เอ้ยบ่แม่นหนูเบิดแล้วติพี่น้อง บ่มีหยังครับ อยู่ซื่อๆอยู่นี่ครับ โอ้บ่ต่ำบ่เติมเลยครับ ตายตาย เอา ไป ไปอีกแล้วบัดนี้มาพี่พี่น้อง ไป อืม ไหนล่ะ อึ๊บ บ่แม่น นี่หลังหนึ่ง บ่มีหยังครับหลังนี้ก็บ่มีหยังครับอยู่ซื่ออยู่นี่ครับ โอ้เป็นแนวใดน้อ ไป มาเบิ่งนำกัน หลังนี้ก็บ่มีหยังอีกครับพี่น้อง นี่แหม เอ้าแสดงว่ามันเบิด มันเบิดมันเบิด ติดตามไปครับ บ่แม่น แม่น หลังนี้บ่มีหยังอีกพี่น้อง เอานี่เห็นบ่ นี่บ่มีหยัง เอาเราได้บาทนี่ค่อนข้างสิสิฟ้าวเราเด้อพี่น้องเด้อ น่าจะฟ้าวเราเด้อบาทนี้เด้อ หืม น่าสิฟ้าวแล้ว เอาเอาเอาแล้วบ่ฟ้าวพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่นะครับนั่นนั่น หนึ่งไล่ครับพี่น้อง หนึ่งแต้มครับ พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับบ่ฟ้าวครับบ่ฟ้าว นะครับพี่น้อง โอ้ยเฮ้ยได้อยู่ อ่าจังใดก็ได้อยู่หนึ่งแต้มครับ เอาเอานี่พี่น้องเบิ่ง เอ้ยสิยกให้เบิ่งเอ้ยนี่ ตัวงามอยู่เด้พี่น้องบ่ขี้ไล่บ่ขี้ไล่ บ่ขี้ไล่เอาเอา ผมขออนุญาตเก็บหนูก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันสิหลุดครับเอาเอาขออนุญาตก่อนครับ หลังจากเขาเก็บแล้วครับพี่น้องไป จักหม่องใดเป็นหม่องใดครับงง มาใส่เข้าที่แล้วบ่ได้เก็บถุงพลาสติกออกครับพี่น้อง แต่ว่าถุงพลาสติกมันคนละแนวอยู่เอาไปมันได้หลงกันไปแบบนี้ไม่ใช่ถุงพลาสติกครับอากลากอยู่ไปจักหลังใดเป็นหลังใดพี่น้องโอ้ปวดหัวเราบัดนี้ เอา เอา พี่น้องเห็นบ่ ถืออีกแล้ว ถืออีกแล้วครับ สองครับพี่น้องสองแต่งตัวบ่ไงครับ แต่ก็ถือว่าได้แต้มเนาะพี่น้องเนาะนั่น ลูกมันครับลูกมัน โอ้ยดึงดะดึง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 ดะดึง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 ดะดึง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 ดะดึงดึงดึงนึกว่าสีฟ้าวครับยามมาบักหลายหลังครับเอาเอา ขออนุญาตเจ็บหนูกันนะครับผม ครับพี่น้องครับสรุปวันนี้เขาใส่แปดหลังครับ เขาได้หนูสองตัวครับพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามรับชมเราลุ่นไปน้ำกันเด้อครับ ฝากกดบักกะลิงกด subscribe เนี่ยเด้อครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่า วิดีโอมาแล้วเด้อครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม